สำหรับสายสปอร์ตนะคะ ก่อนอื่นที่ต้องรู้เลย เลนส์สำหรับเล่นกีฬาเนี่ยแนะนำให้เป็นเลนส์ เราปั่นจักรยาน เราก็จะเห็นหลุมบ่อชัดขึ้น เล่นกีฬาทางทะเลก็จะทำให้เห็นสีคลื่นสีน้ำชัดเจน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Glasses Story เรื่องแว่นแว่น by Ice นะคะ และวันนี้เห็นแล้วว่าแต่งตัวอย่างนี้มาด้วยชุดอย่างนี้ เอาใจสายสปอร์ตแน่นอน วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับแว่นสายสปอร์ตกันค่ะ เย้ และจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์แว่นที่เป็นแว่นกีฬาเนี่ยมีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas หรือว่า Oakley นะคะ แต่วันนี้เราจะมา insight ค่ะกับแบรนด์ Oakley ค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกด้าน Oakley ให้มากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วแบรนด์ Oakley อ่ะเขาได้ทำคอลเลกชันใหญ่ๆ ออกเป็นถึง สอง คอลเลกชันด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นคอลเลกชันฝั่งไลฟ์สไตล์กับฝั่งสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตฝั่งไลฟ์สไตล์เนี่ยก็คือสำหรับคนที่ต้องการบ่งบอกว่าฉันเนี่ยเป็น character sport นะ แต่ไม่ได้อยากใส่ให้มันแบบฟังก์ชันจ๋าที่เน้นการใช้งานสามารถใส่ใน everyday ได้ในทุกวันเลยนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคือฝั่งของสปอร์ตซึ่งสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะเจาะจงเป็นกีฬาชนิดนั้นๆนะคะสำหรับสายสปอร์ตนะคะ ก่อนอื่นที่ต้องรู้เลยเลนส์สำหรับเล่นกีฬาเนี่ยแนะนำให้เป็นเลนส์ปริซึมเอ ปริซึมคืออะไรนะปริซึมนะคะคือเลนส์ที่สามารถจูนหาแม่สีนะคะ เพื่อใช้ในกิจกรรมนั้นๆ แม่สีสำหรับเลนส์เนี่ยจะมี สาม แม่สีด้วยกันนะคะ ได้แก่สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน การจูนของปริซึมมีหลักการง่ายๆ ถ้าเกิดว่าจูนหาสีแดงนะใช้สำหรับกิจกรรม เช่น ปั่นจักรยานวิบาก จะทำให้เราเห็น contrast ต่างๆนะคะ เวลาเราปั่นจักรยาน เราก็จะเห็นหลุมบ่อได้ชัดเจนขึ้นค่ะ มากันที่สีที่สอง สีเขียว เหมาะกับกีฬาอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ กีฬากอล์ฟค่ะ ถามเองตอบเองนะคะสำหรับนักกอล์ฟต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานนะ ตัวนี้มันก็จะจูนหาสีเขียว แล้วก็จะทำให้ลูกกอล์ฟของเราอ่ะ มันเด้งโดดออกมาทำให้เห็นลูกกอล์ฟได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะ drop แสงจ้ากลางสนาม อย่างเงี้ยทำสกอร์ได้ดีแน่นอน ถ้าใช้เลนส์ Oakley ตัวนี้นะคะ และทิ้งท้ายจูนหาสีน้ำเงินก็สามารถเล่นกีฬาทางทะเลได้เลย ก็จะทำให้เห็นสีคลื่นสีน้ำชัดเจน เช่นกีฬาเรือใบหรือตกปลาได้ทุกกิจกรรมเลย ดังนั้นการจูนหาสีสำคัญสำหรับคนที่เล่นกีฬาหรือเล่นกิจกรรม adventure ขนาดไหน การที่เราเห็น contrast ภาพได้ดีขึ้นเนี่ยไอเคยได้ไปคุยกับนักกีฬาท่านหนึ่งมาค่ะ เขาเป็นนักกีฬาแข่งรถนะคะ การที่เขาอะใส่เลนส์ที่มีคุณภาพ หรือเลนส์ปริซึมเนี่ย มันจะช่วยทำให้เขาอะเห็นหลุมบ่อด้านหน้าก่อน และเพิ่มความเร็วในการตัดสินใจในการหักเลี้ยวหักลบหักหลบทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นกีฬาหรือเล่นกิจกรรมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากสีเลนส์ที่จะมีประโยชน์แล้วนะคะ เนื้อวัสดุ ของเลนส์เนี่ยยังต้องมีคุณภาพด้วย ซึ่งเลนส์ Oakley เนี่ยสุดยอดมาก ๆ ค่ะ เขาจะใช้ base เลนส์จากเนื้อโพลีคาร์บอเนตเป็นเนื้อเลนส์ที่มีความแข็งแรงทนทานและเหนียวมากทนต่อแรงกระแทกได้ดี ดังนั้นดูให้จบ เดี๋ยวตอนท้ายมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันค่ะ นอกจากจะจูนหาสีได้ดีแล้ว และเลนส์ยังต้องมีความแข็งแรงทนทานแล้ว ขาดไม่ได้เลยกับเทคโนโลยีของ Oakley High Definition Optics นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีของฝั่ง Oakley ที่เพิ่ม contrast ภาพให้มันมีความคมชัดแบบ High Def เลยอะค่ะ ไอจะกระทืบเลนส์ Oakley ด้วยเท้าของไอเองค่ะ